เอาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Free Fire กันอีกแล้วนะ ของ สมาร์ท ดอท คอม นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง พร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเลือกโหมดก่อนนะครับ สี่นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ อ่าก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน ให้ไปลุยกันเลย คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ ตัดตอนไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่ง เยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวแล้ว เอ้าเพื่อนรัดอ่ะ เพื่อนรัด
Double kill.
เดี๋ยวช่วยเพื่อนนะ ไปครับทุกคนอาจจะห้านาทีสี่นาทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่ อันนี้คือการลอง stream นะครับ ลองดูว่ามันได้ไหม
Triple kill.
ครับ อาจจะไม่ครบตานะครับ อาจจะลองดูนิดหนึ่งนะครับ ว่า ได้ไหม เช่นว่าได้ผมก็เลิกเลยนะครับ อืม แต่ว่าทำไมไม่มายาวล่ะครับ อ่า คุณสมัย อ่า ไม่มายาวนะครับ เพราะว่าผมต้อง เล่น Free Fire ในเครื่องนี้อีกนะครับ ซึ่งผมก็ต้องไป stream อีกนะครับ ในเครื่องของผมเองนะครับ มั่วแหละ ก็มีแต่เครื่องเดียวเนี่ย วันนี้ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปตอนเช้าด้วยนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เออ เรียบร้อยครับ ผมไม่ได้รักใครนะทุกคน
First blood.
ผมว่ามันอยู่ที่ฐานนั่นไง ตัว
Double kill.
โดนเหมือนกันนะ เออขอต้องขอบคุณ ปืนด้วยนะครับ ว่าเราต้องได้สี่ตานะครับ ไปทุกคน ผมกะว่าน่าจะห้าห้าหกพอดี ครับ มาแล้ว ตัวออกมา ใช่ไหม
First blood.
มีไหมครับ คือมันไก่ทุกตัวนะครับ ขอบอก
Double kill. Triple kill.
ไปสามครับก็ เดี๋ยวไปเจอกันอีกตาหนึ่งเลย มาแล้วนะครับตาต่อมาก็จะเลือกปืนอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะบุกไปเลย น่าจะประมาณสี่ห้าห้าสี่แล้วแล้วทุกคน
First blood.
มีคนมีคน
Double kill.
อ่าทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับช่องสมาย ดอท คอม บ๊ายบาย